กลับเข้าสู่รายการ The Biz ในช่วงที่ 2 กันนะฮะมาติดตามประเด็นทางด้านธุรกิจที่น่าสนใจนะครับวันนี้มาต่อกันที่เรื่องราวของสมุนไพรนะครับนำมาพัฒนาเป็นธุรกิจเกี่ยวกับผมนะครับซึ่งก็ใช้นวัตกรรมเข้ามาที่จะพัฒนาให้ธุรกิจนั้นสามารถเติบโตได้มากยิ่งขึ้นเป็นยังไงไปติดตามได้กับ Biz Box กับทางคุณทศพรว่องไวกลยุทธ์ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันทศพรว่องไวกลยุทธ์ในช่วง Biz Box ช่วงที่จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเปิดไอเดียการทำธุรกิจที่น่าสนใจค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะพามาพบกับการทำธุรกิจสมุนไพรไทยนะคะ ที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำการตลาดให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ ผลิตภัณฑ์ของเมอริสเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอดมาจากธุรกิจหลักเกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อความงาม โดยคุณกุศลสุขสินชาญกุล เริ่มจากศึกษาผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ของฝรั่งเศส ที่นำน้ำดอกเกลือมาเป็นส่วนผสมหลักในเครื่องสำอาง จึงมองเห็นโอกาสในการทำผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากธรรมชาติ จากวัตถุดิบที่สามารถหาได้ในประเทศ นั่นก็คือน้ำดอกเกลือ ซึ่งสกัดคุณค่าจากเกลือบริสุทธิ์จากจังหวัดเพชรบุรี โดยใส่นวัตกรรมเข้าไปในสินค้า และออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งาน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณกุศลค่ะ เจ้าของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวค่ะ แบรนด์เมอริสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะสอบถามนิดนึงค่ะ เราเห็นอะไรในสมุนไพรไทยคะถึงว่าได้นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอะค่ะ
ก็เห็นตลาดของเมืองไทยนะครับก็คือมีการเจริญเติบโตขึ้นเกี่ยวกับสมุนไพรเนี่ยได้เยอะมากแล้วก็เห็นมีก็มีคุณค่าหลากหลายชนิดนะครับแล้วก็มีสมุนไพรมากมายในประเทศไทยก็เลยมีความสนใจว่าจะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราอะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะคือตอนนี้มันเป็นเทรนด์ด้วยหรือเปล่าคะที่ว่าคนจะสนใจเรื่องของสมุนไพรมากเป็นพิเศษ
อืมใช่แล้ว ใช่ครับรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ตอนนี้เขามุ่งมาทางดูแลสุขภาพผิวด้วยดูแลสุขภาพกายเป็นหลักด้วยครับผม
ค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราคืออะไรอะคะ
ก็เราจะสร้างความแตกต่างนะครับของผลิตภัณฑ์ของเราให้มีคุณค่าแล้วก็เสริมสร้างรูปแบรนด์ใหม่ๆรูปแบบรูปลักษณ์แล้วก็สีสันของแพคเกจจิ้งหรือว่าให้มันดูแล้วก็น่าซื้อแล้วก็ให้ตอบสนองกับผู้บริโภคนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่าง ดูเหมือนว่าจุดเด่นหลักๆของตัวเมอริสเนี่ยก็คือการนำน้ำดอกเกลือ
ครับผม
มาเป็นส่วนผสมในการทำผลิตภัณฑ์บำรุงผิว
ครับผมเป็นครับ
ค่ะน้ำดอกเกลือนี่คือเราไปค้นพบได้ยังไงอะคะถึงสรรพคุณว่ามันมีสรรพคุณอะไรยังไงบ้าง
คือตอนแรกเราก็ไปอ่านเจอแล้วก็ดูจากของฝรั่งเศสนะฮะก็คือเขาก็มีเป็นแบรนด์หนึ่งนะฮะที่ว่าเขาทำเอาน้ำดอกเกลือเอาดอกเกลือเนี่ยมาทำมาเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
มาดูแลผิวนะครับแต่ของเขาเนี่ยเขาทำได้แค่ปีละครั้ง
ค่ะ อืมค่ะ
เราก็เลยมาเปรียบเทียบดูที่ว่าของเราเนี่ยมันทำได้ทั้งปีแล้วดอกเกลือเรามีสรรพคุณมากมายเราก็เลยลองค้นคว้าแล้วก็วิจัยดูนะครับก็เห็นผลว่าโอเคก็ไม่แตกต่างกันแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยนำมาใช้บำรุงผิวครับแล้วก็ผสมกับสมุนไพรตัวอื่นๆด้วยที่เกี่ยวกับผิวโดยตรงครับผม
ค่ะ ค่ะคือตอนแรกเนี่ยคุณกุศลมีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ก็มีทางคุณแม่ครับแล้วก็ปู่ย่าตายายแล้วก็ภูมิปัญญาของแก่แล้วเราก็เอานำมาต่อยอดครับ
ค่ะ เราก็มองว่าน่าจะหาตัว
ครับผม ครับผมครับผม
สมุนไพรตัวใหม่ๆเนาะที่จะมาทำเป็นตัวเครื่องสำอางได้อย่างผลิตภัณฑ์ของเมอริสตอนนี้หลักๆมีอะไรบ้างอะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีน้ำดอกเกลือนะฮะมีสเปรย์ดอกเกลือ มีเซรั่มผูกคิ้วแล้วซึ่ง ที่ออกมาใหม่นี้ก็คือเป็นผ้าเปียกเพื่อจะให้สะดวกในการพกพาแล้วก็การใช้งานด้วยครับผม
ค่ะผลิตภัณฑ์ตัวแรกของน้ำดอกเกลือ
ผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็คือน้ำดอกเกลือเลยนะครับที่เรานำก็คือตัวนี้นะครับก็คือตัวนี้นะครับอันนี้ใช้ชำระ
คือตัวนี้ปะคะ ค่ะ
ร่างกายก็คือแทนการอาบน้ำหรือ
ค่ะ
โดยทั่วไป
อันนี้แทนการอาบน้ำเลยเหรอคะ
ได้เลยใช่ครับก็คือหมายถึงว่าเราไม่มีอย่างเช่นผู้ป่วยที่ว่าไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้ก็เช็ดตัวจะให้ใช้ตัวนี้เช็ดตัวได้ครับผม
ค่ะ อ๋อ
ก็คือให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวแล้วทำความสะอาดผิวได้ด้วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย
คือ ค่ะคือถามนิดนึงเดี๋ยวน้ำดอกเกลือกับน้ำเกลือนี่อย่างเดียวกันปะคะ
ก็ อาจจะคนละตัวกันเพราะว่าอันนี้คือดอกเกลือเนี่ยตัวนี้ที่เราเอามามันอยู่บนผิวนาเกลือ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะลงพื้นนะครับครับผมใช่
ค่ะ คือมันจะมีความบริสุทธิ์มากกว่า
ความบริสุทธิ์มากกว่าแล้วก็มีความชุ่มชื้นสามารถดึงความชุ่มชื้นจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายได้ประมาณ5%ด้วยซ้ำ
อ๋อค่ะ
5 เท่าด้วย
คืออย่างตัวนี้เนี่ยคือน้ำดอกเกลือที่สกัดมามีความบริสุทธิ์สามารถใช้ทำความสะอาดร่างกายได้
ครับผมใช่ผิวกายใช่ผม
ไม่คือจะไม่แพ้ป่ะคะหรือว่าไง
ครับผมใช่ครับใช่เพราะเป็นจากธรรมชาติเลยไม่ได้ผสมอะไรเลยก็คือเราตักมาจากดอกเกลือมาเสร็จแล้วก็มาทำการตรวจเชื้อจากโรงงานที่มีมาตรฐาน
อืม
GMP รับรองนะครับแล้วเราถึงนำออกผลิตภัณฑ์ได้
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็ผลิตมาแล้วก็ต่อยอดอีกใช่ไหมคะ
ต่อยอดเอกครับก็มาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ซึ่งนี้เราก็เข้า ทางอิสเมดแล้วก็กระทรวงอุตสาหกรรมที่เราไปศึกษา
ค่ะ
กับเขามานะครับแล้วก็ได้1
ค่ะ
ใน 10เป็นนวัตกรรมด้วย
ค่ะตัวนี้นี่เป็นตัวอะไรอะคะ
เป็นตัวที่ต่อมาจากตรงนี้ตัวน้ำดอกเกลือแต่เราเพิ่มเป็นนวัตกรรมเข้าไปก็คือมีพวกนาโนสามารถมามีกลิ่นแล้วก็มีการกักเก็บกลิ่นได้ด้วยกักเก็บตัวสมุนไพรนะครับในนี้
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วพอเราฉีดมาแล้วก็จะเริ่มทำงาน
อืม อันนี้คือฉีดได้เลย
ใช่ครับฉีดได้เลยครับ
โอ้เป็นสเปรย์ฟู
ก็จะเป็นผงแล้วมันก็จะหอมแล้วก็มีความสดชื่นขึ้นแล้วยิ่งตบมันก็จะ
ค่ะ
ยิ่งมีกลิ่น
อืมคือกลิ่นมันจะอยู่ได้นานประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็ประมาณ8 ชั่วโมงครับผม
8 ชั่วโมงคือระหว่างวันเหมือนคล้ายๆเรา
ครับผม ก็คือพอมันหายไปแล้วก็
ฉีดได้เลยใช่ไหมคะ
ลูบไล้ใหม่มันก็จะกลิ่นก็จะออกมาอีกครับ
อืมคือซึ่งจริงๆตัวข้างในเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกัน
ครับผมแต่ว่าอันนี้เราจะเพิ่มสมุนไพรมากกว่าแล้วก็เพิ่มนวัตกรรมเข้าไป
ค่ะ ค่ะอย่างตอนนี้เราทำการตลาดยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ไปในช่องทางเกี่ยวกับพวกเว็บไซต์แล้วก็สื่อต่างๆด้วยนะครับพวกออนไลน์สังคมออนไลน์ต่างๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ทำอย่างต่อเนื่องอยู่ครับผม
ค่ะ ค่ะนอกจากลงโฆษณาแล้วมีการทำการตลาดแบบไหนบ้างไหมคะ
ก็มีปากต่อปากอย่างเช่นกรณีต้องขอบคุณด้วยทางศูนย์มะมาเฮิร์บด้วยนะครับที่เขามีลูกค้าที่เป็นจำนวนมากเหมือนกันซึ่งเขาก็พอใช้ได้ผลแล้วเขาก็บอกต่อไปบอกต่อไปซึ่งมันได้ผลดีกว่าการโฆษณาด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
<laughs> ครับผม
ประหยัดกว่าด้วยนะคะประหยัดกว่าด้วยอืมอย่างนี้สำหรับผู้ประกอบการที่เขาอาจจะกำลังทำนำสมุนไพรไทยอะนะคะมาทำเป็นประกอบอาหารหรือว่าเครื่องสำอางหรือว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็ตามแต่เนี่ยค่ะทางคุณกุศลมีข้อแนะนำไหมคะว่าหัวใจสำคัญในการทำธุรกิจนี้คืออะไรอะคะ
ประหยัดกว่าด้วยใช่ครับใช่ หัวใจสำคัญก็คือ ก็คือต้องหา ต้องทำให้สินค้าของเราโดดเด่นให้ได้นะครับเห็นผลได้จริงนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องประมาณแล้วก็ราคาก็ต้องสมเหตุสมผลด้วยนะครับรูปลักษณ์ต้องโดดเด่นพอมองเห็นแล้วมันน่าซื้อแล้วเขา
ค่ะ
ให้เขารู้แล้วว่าอันนี้คืออะไรเลยนะครับก็คือนั่นคือข้อแนะนำที่ว่าก็คือรูปแบบกับราคาเนี่ยก็ควรจะเป็น
อืม ค่ะ รูปแบบราคาแล้วก็ใส่ไอเดียอย่างนี้เป็นต้นนะคะหลายๆอย่าง
ไปด้วย ก็ควรจะไปด้วยกันด้วย ใช่แล้วก็ เช่นการออกแบบก็สำคัญการออกแบบก็สำคัญแล้วก็การเห็นผลด้วยนะครับผมการเห็นผลต้องเป็นเห็นผลได้จริงด้วยครับผมครับ
ค่ะ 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 ค่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณกุศลมากๆนะคะที่วันนี้มาแชร์ไอเดียเปิดกล่องความคิดกับเรา
ได้
สำหรับวันนี้นะคะช่วง Biz Box ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับอาทิตย์หน้านะคะเราจะพาไปติดตามไอเดียของนักธุรกิจคนไหนติดตามได้อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้านะฮะกลับมาติดตามตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้ยังแกว่งตัวในแนวไซด์เวย์อยู่นะครับไม่สามารถที่จะทะลุแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 1,580 จุดไปได้นะครับเป็นยังไงกลับมาติดตามได้ในช่วงหน้า Closing Bell ครับ